มานะครับ ก่อนที่เราจะขายใช้ระบบเนี่ย เราก็ต้องสร้างแบรนด์เข้ามาก่อนเนาะ วิธีการก็คือ เข้ามาที่ผลิตภัณฑ์ครับ หลังจากนั้นไปที่แบรนด์ เสร็จปุ๊บก็จะเจอหน้านี้ จัดการแบรนด์ ให้เรากดสร้างครับ ด้านขวา กดสร้างเสร็จจะเจอหน้านี้ ใส่ชื่อสินค้าที่เราต้องการจะขายครับ ตัวอย่างเช่น เป็นกูต้าพีช โลชั่น พีช คำอธิบายก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าเรานะครับ ใส่ไปเลย รูปนะครับ รูป รูปก็คือเป็นรูปสินค้าเรานั่นแหละ เป็นรูปสินค้านะครับ สินค้าที่เราต้องการจะขายเนาะ โอเค ทีนี้เนี่ย ฟอนต์นะครับ ฟอนต์อันนี้คืออะไร ฟอนต์อันนี้คือพยายามเลือกให้ตรงสีนะครับ สีก็คือสีของสินค้าเรา ตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เป็นสีพีชเนาะ ฟอนต์เนี่ยผมอาจจะเอาเป็นสีขาว ตัวพื้นหลังเนี่ยก็ดูเป็นพีชๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ให้สีตัดกัน หรือถ้าใครอยากได้ฟอนต์สีพีชๆแบบนี้ ก็อาจจะเอาเข้มหน่อย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็พื้นหลังก็เข้มนิดนึง ให้เห็นชัดขึ้นครับ แบบนี้ หรือจะเป็นพื้นหลังจาง ตัวฟอนต์หรือว่าตัวหนังสือเนี่ย เข้มแบบนี้ก็ได้นะครับ ขอเป็นพีชแล้วกัน สีขาว โอเค ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็คือกดสร้างได้เลย เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิธีการเพิ่มแบรนด์สร้างแบรนด์เข้ามา จะมีกี่แบรนด์ สิบ แบรนด์ ยี่สิบ แบรนด์ เพิ่มแบบนี้ได้เลย